สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ Paa Myra อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ Paa Myra กับลุงจรมาตรวจโควิดก่อนที่จะเดินทางกลับอเมริกาค่ะ เพราะเราจะต้องตรวจก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมง ตอนนี้ลุงจรกำลังนั่งรอเข้าห้องตรวจนะคะ ส่วน Paa Myra ก็กำลังรอเช่นกันค่ะ ตรวจเสร็จเราก็มาหาอาหารเช้าทานกันค่ะ เพราะว่ารีบออกมากันแต่เช้านะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลย <laughs> มาที่โรงพยาบาลนี้ทีไรก็มาทานร้านเดิมค่ะ เบเกอรี่แล้วก็กาแฟเขาอร่อยมาก ใกล้ถึงวันเดินทาง Paa Myra ก็คิดถึงอาหารไทย คิดถึงร้านกาแฟอร่อยๆที่เมืองไทยค่ะ <laughs> มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ทุกๆคน มาพูดถึงเรื่องการออกเสียงของชื่อร้านนี้กันนะคะ <laughs> Paa Myra บอกว่าเดี๋ยวเราไปทานที่ร้าน Au Bon Pain กัน ลุงจรบอกอะไรนะ <laughs> คือเวลาที่เขาออกเสียงเขาจะออกเสียงเป็นอพองพังอะไรของเขาก็ไม่รู้ ดูหน้าตาสีสันของกาแฟร้านนี้กันนะคะ <laughs> วิ่ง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 ยั่วให้อยากดื่มเลยทีเดียว <laughs> กาแฟกับเค้ก โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ฟินสุดๆ <laughs>
Stop!